สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ตื่นเช้ามานะครับ เก็บทุกวันนะครับ ดอกเพกา นะครับ ต้นนี้นะฮะ ร่วงมาทุกวันเลย เพกาข้างบ้านนะครับ เก็บทุกวันกินไม่ทันนะครับ ดอกเยอะมากนะครับ ถ้ามีความอุดมสมบูรณ์นะฮะกิ้งกือก็จะมี นี่ดอกหนึ่งนะครับ ปึ๊บ นะครับ เอาไว้กินกับน้ำพริกนะครับกินกับน้ำพริกสดๆหรือไปลวกนะฮะ ลวก จิ้มน้ำพริกนะฮะ อันนี้กินไม่ทัน ครับ อันนี้กินไม่ทันผมว่าใส่กระถางไว้ ทำปุ๋ยเลยนะฮะ <laughs> กินไม่ทัน ทุกวันจะร่วงประมาณนี้นะฮะ ร่วงทุกวันตอนเช้าตอนเช้าตื่นมา เดินมาดูก็จะร่วงประมาณนี้ทุกวันนะครับ บางจุดก็ร่วงลงไปก็หาไม่เจอ นะครับ เยอะเลยนะครับ มีอีกไหม มีอีกไหม นะครับ อันนี้ ต้นมะรุมนะฮะ มะรุมแก่แล้ว แก่แล้วก็ร่วงลงมานะครับ อันนี้เม็ดมันนะครับร่วงลงมาแล้วเม็ดมันก็ ใส่กระถางก็เกิดขึ้นอีกนะครับ อันนี้เป็นลูกแก่ เต็มต้นเลยนะครับ ร่วงมาเยอะ นะครับ มะรุมมีต้นเดียวนะครับต้นนี้ นะครับ ลูกเยอะเลยนะ ลูกแก่มันเยอะเต็มต้นเลยข้างบนนะครับ เมื่อคืนฝนตกนิดหน่อยนะครับ ตกไม่แรงมากนะครับ โอเคครับวันนี้อัปเดตสวน ข้างบ้านเล็กๆนะครับสวัสดีครับ